ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DUO Gaming คูณ2กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กันในเกม Ocean is Home กันอีกแล้วนะครับ ผมก็ เล่น GTA มาเยอะมากแล้วนะครับ ผมก็ มาเล่นเกมอื่นบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาเล่นเกมนี้กันดีกว่านะครับผมเกม รอดชีวิตบนเกาะนะครับผม ก็เกมนี้นะครับผม ดีนะครับผมเป็นเกมเอาตัวรอดนะครับผม นี่ทำการเก็บก้อนหินเลยนะครับผม นี่เก็บขวดน้ำนะครับผม นี่นะครับผมก็กินน้ำดื่มน้ำก่อนนะ ก็จะให้มันดีขึ้นนะครับ นี่เก็บก้อนหินเลยนะครับ เดินไปนะครับผม ก็เราเก็บ เดือไม้ไปเลยนะครับ นี่เก็บไปเลยนี่กล้วยก็เก็บนะครับก้อนหินก็ด้วยนะครับผม ก็คนส่วนใหญ่นะครับผม คน ขอทานเล่ร่อนอยู่บนเกาะก็มีนะครับใช้ชีวิตรอดอยู่บนเกาะนะครับผมก้อนหินก็เก็บไป อันนี้ก็ด้วยนะครับผม นี่อันนี้ก็ด้วยนะครับผม ก็แต่ใครอยากเล่นเกมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับผม นี่เนื้อไม้ได้5ก้อนหินได้6นะครับผม นี่อันนี้ก็กากบาทไปเลยนะครับผม ก็เหมือนอยู่ป่าคนเดียวนะครับผม ก็แต่ใครอยากให้ผมทำอะไรต่อ ก็คอมเมนต์มาได้กันเลยนะครับผม ก็ใช้ชีวิตเหมือนคน แบบชนเผ่านะครับผม นี่ก้อนหินด้วยนะ นี่เนื้อสัตว์ไม้ก็เก็บ นะครับผมขอโทษด้วยนะครับที่ผมพูด ผิดไปหน่อยนะครับผม นี่ต้นไม้ก็มีนะครับผม เกมนี้มันก็จะมีต้นไม้เหมือนกันนะครับผม มีสัตว์ด้วยนะครับผมสัตว์หายากมากก็คือหมีนะครับผมมีมันหายากมากนะครับผม ที่ผมเจอได้ก็คือกวางกับกระต่ายนะครับผม ก็สัตว์ ป่าบางตัวก็ หาง่ายบางตัวก็หายาก นะครับผม มันอาจจะหายากพอสมควรนี่ก้อนหินเก็บไป นี่เราเก็บทุกอย่างนะครับผม ก็เก็บไม้จะเอาไปขายได้เงินนะครับ เก็บอันนี้ก็ด้วยนะอันนี้ก็รวมเหมือนกันแหละนะครับผม นี่เราจะค่อยๆรวมไม้ไปเลยนะครับผม นี่เก็บทุกอย่างแหละนะ นี่ก้อนหิน ก็เก็บไปหมดเลยนะครับ นี่นะ นี่เราจะเดินเอาหาอีกอันนึงนะครับนี่ก้อนหินก็ เก็บนะครับจะได้สร้างอื่นๆได้นะครับผม นี่อันนี้ก็ด้วยเหมือนกันนะครับ นี่เนื้อไม้ก็เก็บนะครับ เราจะรวมเนื้อไม้ไปเลยนี่เจอกวางแล้วนะ นี่เจอกวางเหมือนกันนะเนี่ยนะ นี่ได้แล้วนะครับผมก้อนหินบวกหนึ่งนะครับ นี่ต้นไม้นะครับ นี่ก้อนหินก็เก็บไปด้วย นะครับเกมนี้หลายคน ถามว่ามีเหมืองแร่ไหม ว่ามีแหละนะครับ นี่เก็บไปเลยนะครับผม ของเกมนี้ล่าสุดก็อัปเดต ไปแล้วนะครับผม มันมีทุกอย่างแหละนะครับผม อย่างเฟี้ยวนะครับผม เดินไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับมีสัตว์นะครับนี่ กวางมันกลัวคนนะครับผม นี่ดูอะไรบ้างนี่ หินกับไม้ได้17เท่ากันเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปซื้อของนะครับผม นี่นะครับเครื่องมือทำงานนะครับ นี่กดซื้อเลย นี่ ได้แล้วนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ใช้ตอนกลางคืนนะครับผมนี่รวมเลยนะครับ นี่เราทำการตัดต้นไม้นะครับผมตัดไปเลยนี่ได้เนื้อไม้บวก5นะครับผมนี่ ไฟเบอร์หมดโอเค ไปเดี๋ยวตัดตรงอื่นกันต่อนี่ตัดไปเลยฟึบ ฟึบ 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 ตัดไปเรื่อยๆนะครับนี่หมดเลยนะ นี่ก็เก็บนะครับผม นี่ นะครับผมก็ตัดต้น EXP เพิ่มขึ้นนะครับผม ก็จะเรียกว่าถัดไปเลยนะครับผม นี่หมดโอเค นะครับได้50อันแล้วอันนี้มันใส่ไม่ได้นะครับผมมันรวมไม่ได้นะครับ นี่เก็บก้อนหินเลยนะครับ นี่เนื้อไม้ประมาณนี้เลย นะครับ ก็มี2ภาคแหละ ที่ผมเล่นก็คือภาคแรกนะครับผม ก็ภาค2ก็ไม่รู้นะครับผม มารอให้อนาคตกว่านี้ก่อนนะครับ นี่ตัดไปเลยนี่เลเวล2แล้วนะครับผม นี่ได้เนื้อไม้เหมือนกันนะเนี่ยนะ หมดนะครับ นี่ ตัดไปเลยนะครับ นี่หมดนะ นี่เดินนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ตอนกลางวันนะครับผม นี่เดินนะครับตัดไปเลยนะ นี่นะ ครับผม โอ้โหนะครับได้จนไม้เพิ่มนะครับผม ก็มันแลกอะไรได้บ้างไหม นะครับ นี่ มีเยอะนะเนี่ยนะ นี่ เห็นนะครับเบ็ดตกปลาอะไรก็มีนะครับนี่ เสื้อผ้าก็มีนะครับผมนี่รองเท้าผ้าแคมไฟ นี่ นะครับผม ก็สเต็ปเดิมเลยนะครับ ดูกระเป๋าว่ามีอะไรบ้างนะครับผม นี่นะครับ เกมนี้เล่นยากนิดนึงนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ตัดเลยนะครับนี่ ได้เนื้อไม้ด้วยนะ อย่างเฟี้ยวนะครับผมนี่หมดนะ ก็ผมก็ทำได้แหละนะครับผม ก็ ในเกมนะครับผมมันสร้างบ้านได้ไหมมันสร้างได้เหมือนคล้ายๆกับเกม Minecraft เลยนะครับผม ก็ผมไม่ค่อยเล่น Minecraft นะครับเล่นเกมนี้ดีกว่าเกมนี้มันสนุกกว่า Minecraft นะครับผม ก็ Minecraft ล่าสุดมันเล่นยากนิดนึง นะครับผมคล้ายๆกับเกมนี้เลยนะครับผม ก็ทำการขายไม้นะครับนี่ ขายเลยนะ นี่กดขายโอเครอก่อน นะครับ ก็ทำการเดินนะ นี่นะครับผม ก็ไปเดินตัดอื่นๆกันต่อนะครับผม นี่ได้เนื้อไม้บวกหนึ่งนะครับ นี่ฟุบ จุบโอเคนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ นี่เก็บกล้วยเก็บไม้นะครับผม นี่นะครับได้หินบวก1นะครับผม ก็เกมนี้มีรถอะไรบ้างนะครับผมบอกว่ามีรถ กระบะกับเรือมีแค่2คันนะครับผม ก็ภาค2นะครับจะเริ่มมีรถกันแล้วนะครับผม ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ ก็เกมนี้นะครับผมโหลดจากเดทเอานะครับ แต่ถ้าตัวแท้โหลดจาก Play Store เท่านั้นนะครับผม ไปเดี๋ยวจะไปขุดดินนะครับผมไป ทุบดิน นะครับผม ทำการทุบเลยฟึบฟึบได้หินบวก3นะครับนี่แตกเลยนะครับ ทุบจนแตกนะครับ นี่อันนี้ก็ทุบเหมือนกัน ตุ้ม ตุ้มโอ้โหเลเวล3แล้วนะครับผม ไปกันต่อนะครับ นี่ยังสนุกอย่างฮานะครับผม ก็เกมนี้มันก็มีน้ำตกเหมือนกันนะครับผม ก็เดี๋ยวทุบอันนี้เลยนี่นะครับผมในฐานได้หิน นะครับนี่แตกนะครับผม ก็ไปดูร้านค้าว่ามีอะไรบ้างนะครับผม นี่มีแพ็คผู้สร้างนี่ช่างแพ็คก็มีอาวุธลงอะไรก็มีหมดนะครับผม ก็น้องหนูไปดูเองกันได้เลยนะครับผม ก็วิธีติดตั้งนะครับผม ก็สอนไปแล้วนะครับสอนกับโหลด ติดตั้งเกม GTA San นะครับ ก็จะเอาตัวรอดแบบ บนเกาะนะครับผมเหมือนเกมคล้ายๆกับ Minecraft ในอนาคตเลยนะครับผม ก็มีภูเขาเหมือนกันนะเนี่ยนะครับผม นี่จำนะครับผมกระโดดได้นะ ไปเดี๋ยวไปตัดต้นไม้กันนะครับผม ทำการตัดเลยนะครับผมนี่ตัดเลยนะครับ นี่ได้ไฟเบอร์เนื้อไม้ นี่ได้บวก3นะครับผม นี่นะครับผม หมดโอเคดูกระเป๋าก่อน นี่มีกาแฟด้วยนะ ก็ไม้ได้28อันนะครับ ก็ อันนี้ก็ ตัดเหมือนกันนะครับผม ตัดเลยนะครับ นี่หมดนะครับผม อย่างเฟี้ยวเลยนะ ก็ มีแม่น้ำเหมือนกันนั่นเนี่ยนะครับผม เหมือนในป่าเลยนะครับ คล้ายๆกับนิดนึงนะครับผม นี่นะ อย่างเฟี้ยวเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเอาไม้ไปขายกันดีกว่านะครับผม จะได้เงินนะครับผม วิ่งนะครับผมวิ่ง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 นะครับ นี่มันมีทะเลนะครับผม อันนี้คือชายหาดนะครับผม ก็มันคล้ายๆกับ GTA ก็มีชายหาดนะครับ Minecraft ก็มีเหมือนกันนะครับผม ก็อากาศร้อนนะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะไปทะเลกันนะครับผม ก็เขื่อนลำนางรองก็ไปมาแล้วนะครับ ไปตั้งแต่เดือนเมษาปี 24 นะครับ ตอนนี้ก็ปี 25 แล้วนะครับผม ก็คล้ายๆกับทะเลเลยนะครับ นี่ อันนี้เจอกระบะนะครับผม นี่นะครับผม ก็นี่เอาไปขายนะครับ นี่มันขายไม่ได้ต้องยกเลิกก่อนนะครับ ขายเลยนะครับผม ก็ตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้วนะครับผม ตอนเย็นแล้วนะครับทุกคนนะครับผมก็ แต่อยากให้ผมทำอะไรต่อนะครับ เม้นๆบอกกันได้เลยนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับจะมีประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ